คลิปวิดีโอที่ท่านจะได้ดูต่อไปนี้สามารถรับชมได้ทุกเพศทุกวัย ของช่องตระกูลกอ รับชมได้แล้วครับ
สวัสดีครับช่องตระกูลกอพอเพียงมื้อนี้พี่น้องป้องปลายสุภูทุกคน อยู่ในป่ายางเลยพี่น้องมื้อนี้มาหยังพาพี่น้องเลิกงานแล้วมาเบิ่งราคาควายนำกันมื้อนี้มาเบิ่งคอกควายของ คุณพี่หยังก็เหรอ พี่อุดเด้อพี่น้องมาเบิ่งพี่อุดเพิ่นอยากแบ่งปันพี่น้องเพราะว่าน้ำท่วมเนาะก็อยากเอาออกแหน่มาหลายตัวเนาะพี่น้องมาเบิ่งว่าเพิ่นสิมีควาย แบบใดแหน่ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งรับชมแล้วก็รับฟังราคากัน ก็เป็นสายพัฒนาแล้วล่ะครับพี่น้อง ทุกตัวที่อยู่ในคอกเพิ่นก็สิมีแบบใดแหน่ มีลูกตัวใดแหน่เป็นสายใดแหน่ อัตลักษณ์ที่ชัดเจนบ่มาเบิ่งนำกันผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามนะครับไปเบิ่งนำกันว่าสิมีตัวใดแหน่โอเคครับผม สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
พี่อุ๊ดเนาะ
ครับสมครับ
พี่อุ๊ดตอนนี้พี่กัดอันคอกควายเฮาอยู่ไสฮะ
อยู่ นาดีหมู่11ครับ
นาดีหมู่11เนาะ
ครับ
ผู้ใดอยากมาเบิ่งตัวจริงก็มาได้
ครับ
มาเบิ่งตัวแรกกันเนาะ
ครับ
โอ้งามเลยครับพี่น้อง
งามๆครับกำลังแม่นางอยู่เนี่ยนะครับเนี่ยก็ควายสาวครับ
ควายสาวบ่พี่อุ๊ด
ครับ
อายุเพิ่นหลายปานใดครับตอนนี้
ลูกแรกขาท้องครับเนี่ยครับลูกแรกขาท้อง
อายุเพิ่นประมาณจักปีครับ
10 ประมาณ 3 ปี
3 ปีเนาะ 3 ปีกว่า
10 2 4 ปีครับ
3 ปีกว่าๆนี่แหละพี่น้องครับหน้าตาดีเลยนะครับ วงเขาเพิ่นนะครับเขาอุ้มบาทเด้อพี่น้องเด้อหน้าตาดีเลยหน้าหวานครับ ตาแต่ก็มีแต้มแน่นะครับอาจสิบ่หลายเด้อพี่น้องเด้อ ความสูงมันหลายปานใดครับตอนนี้
ก็สิประมาณสิบ130ขึ้นอยู่บ่ครับ
130กว่าอยู่ดอกพี่น้องผมวัดเบิ่งแล้วได้ประมาณ133 34บ่ขาดดอกครับบ่ขาดดอก
พอมันก็สิแปล
พอผมวัดแล้วเมื่อกี้นี่ครับนะครับลำตาโตดีเลยครับสำหรับกล้วยแม่นี่นะครับปุ่นนะ
แข้งขาก็ดี
เพิ่นผสมได้โดนมาไหนแล้ว
สี่เดือนที่เขาหาเดือนนี้แล้วครับเนี่ยที่เขาหาเดือนตุลานี้แล้วครับ
อ๋อ 4 เดือนสิเขา 5 เดือนผสมโตบ่
ครับผสมตัวเพราะว่ามันเป็นสาวอยู่นะครับก็เลยว่าอยากเอาสอดนะครับ
อ๋อ ครับผสมพอได้พอบ้านๆนี่บอกคือพอพัฒนาแล้ว
พอพัฒนาแล้วครับ
อ๋อพอพัฒนาแล้วเนาะ
คือผ่านแล้วพ่อมันคือผ่านแล้วนะครับ
พอคล้ายๆกับว่าพอเพิ่นกันที่รับจ้างอยู่น้ำบ้านคือมี
เขามากวนอยู่
3-4 พันเนาะ
ครับ
ประมาณนี้พี่น้องเบิ่ง
เพราะว่าก็ดีเติมนะเพราะว่าก็บ่ถึงว่ากับขี้ไล่นะ
รอบตัวเพิ่นพี่น้องนะครับนำตัวดีเลยขาแข้งดีเลยครับพี่น้องเช็คเล็บเบิ่งกัน นี่ครับ
เรียบดีครับ
เล็บดีขาแข้งใหญ่ครับ นะครับ
สวยพัฒนาไปได้อยู่
หัวโหนกหมอท้องดีขนาดครับพี่น้องนะครับเบิ่งลำตัวเพิ่น ขวัญดีครับขวัญหามเงินหามท้องขวัญตกสวงเลยพี่น้องนะครับเบิ่งท้ายเพิ่นน้ำกันนะผมนะครับ ท้ายดีเลย หางกับพอได้ครับหาเลยเขาหาเลย หัวเขาลงมาจังหน่อยพี่น้องนะครับ นมสีเต่าสวยๆนะครับตัวนี้กับประมาณท้องประมาณ 3-4 เดือนแล้วครับน่าจะประกันท้องได้แล้วพี่น้องนะครับ
ได้ครับได้ครับตรวจบ่ผ่านบ่ต้องเอาไปครับขันมาเบิ้งแล้วนะครับ
ครับผม
ตรวจให้มีหมอตรวจให้
ลำข้อดีเลยครับข้อตัวบคอข้อบเข็งครับข้อตัวนี้นะครับ ผลหันลำข้อผมไงเลยพี่น้องจนย่นนะครับ
สวยควายตัวเนี้ยผู้ใดเห็นก็มักเนาะ
เป็นแม่สาวนะครับ แม่สาวท้องแรกนะครับ สาวท้องแรก3-4 เดือน ผู้ใดมักสายพัฒนา แบบว่า บ่ต้องเอาไปพัฒนาหลายครับ ไปนี่กันน่าจะลูกมาทรงเป็นพัฒนาเรียบร้อยแล้วเนาะ
ครับเรียกได้เลย
เปิดราคาหลายไปไหนพี่
ผมก็ราคาพัน80ครับ
ราคา80เนาะเปิดไว้
ครับราคาพันครับเปิดได้ 80ได้ครับ
80ต่อรองได้ ต่อรองได้เด้อครับ ตัวนี้80คะแนนคือ80,000แล้วพี่น้อง 80,000นะครับ สูง134 35บ่ขาดนะครับ แม่สาวท้องแรกนะครับ สาวท้องแรก4 เดือน คุพอสายพัฒนามาแล้ว รับจ้างน้ำบ้านนะครับ เป็นสายของเงินทางเบิ่มแหล้วครับ พี่น้องพอเพิ่นนะเป็นสายเพิ่นประมาณนั่นแหละ นะครับหน้าตาเพิ่น เล็บแข้งเล็บขาดีเลยครับพุ่นนะเล็บบ่ไง
ดีครับเล็บดีแข้งขาดี
เอิกบ่ข้าวก็บ่ไง บอกเบอร์โทรพี่น้องไปนะจำได้บ่
โอ้ยเบอร์โทรศัพท์อยู่บ้านคุณนะ
บอกไปยังครับเดี๋ยวไปเบิ่งตัวต่อไป
จำไม่ได้ ทำน้ำให้มือนะ
มาเบิ่งตัวที่สองนะครับจะเป็นโคมแม่ลูกเนาะ
โคมแม่ลูกครับ
โอ้ตาแต้มดีเลยครับพี่น้องนะครับพุ่นนะ
แก้มดีแข้งขาก็ดีลูกก็ดีลูกแม่ครับ
ว่า ตาแต้มขาวเลย ลูกตัวเมียว่าท่านนะครับ พี่น้องลูกเพิ่นว่าลูกเบิ่มนะครับ ตัวนี้มีใบพร้อม
ลูกเบื้อมใบมีครับ
ครับ เอกสารครบด้วยครับลูกเบิ่ม อายุก็อยู่ประมาณ5-6 เดือนเนาะแม่นบ่
ครับประมาณ6-7 เดือนนี้แล้ว
6-7 เดือนเนาะ
ครับมาอยู่
มีใบครับ6-7 เดือน
ประมาณ7 เดือนเพราะว่ามาอยู่น้ำผมก็4 เดือนแล้ว
ประมาณนี้
อันนั้น
แม่เพิ่นท้องบ่ตอนนี้
ท้องครับท้องบักสร้างเลยครับพานครับตรวจได้
โอ้ ท้องสร้างสอดสร้างไว้เนาะ
สร้างอุดรครับ
ครับ ความสูงเพิ่นอยู่ที่ประมาณ
หมู30อยู่บ่ห
130บวกอยู่เนาะ
ครับ
เรามาวัดเบิ่งอีกทีนึงพี่น้อง แต่ว่าตามสายตาผมก็130บวกขึ้นอยู่ดอกครับพี่น้องก็มาเบิ่งเอาว่ามันสิ ได้ส่ำใดเนาะมาวัดเบิ่งเอาพี่น้องผู้ใดมาเบิ่งตัวจริงก็ได้
เป็นตะเลี้ยงควายแม่เนี่ยลูกดี
หรือผู้ใดเห็นวิดีโอก็ให้เพิ่นประกันวัด ประกันความสูงกันก็ได้เนาะ
ครับ
นี่ครับพี่น้องนะลูกเพิ่น ลูกเบิ่มครับมีใบเด้อในท้องเพิ่นสร้างอุดร แม่นบ่
แม่นครับสร้างอุดรมีใบ
มีใบพร้อมเด้อครับมีใบทั้งสองเลยนะครับเด้อ
เบิด
โคมแม่ลูกโคมนี่ชุดนี่เปิดไลน์บันไดพี่
แต่ว่าที่ห้องไว้ใหญ่ว่าง13ครับ
เปิด13คะแนนคือ130,000 บาท
ครับ
130,000 บาทสวยๆนะพี่น้องนะครับ
สวยงามครับท้ายดีลูกก็ดี
นี่ครับ นี่ครับลูกคนกระถ่ายดีดีครับนะทีหลอกเล่าสวยๆเลยครับนะครับลำตัวแม่เพิ่น ขวัญก็มีนะครับขวัญหาบเงินหาบทองนะครับขวัญตกสวงนะครับ ท้องประมาณจักเดือนแล้วก็
ไว้ท้อง4 เดือนครับซ้ำแม่สาวแล้วครับ
ประมาณ 3-4 เดือนเนาะประมาณนี้ครับ
ครับ
พี่น้องนะครับ ประมาณ3-4 เดือนเบิ่งตามใบกันเลยเด้อพี่น้องเด้อ
มาเบิ้งตามใบก็ได้ครับใบมี
ตามแต้ม ลูกที่เท่าไรในท้องนะ
ตั้งแต่อันมาลูกที่ประมาณลูก3ครับขาท้องนะ
ลูกที่สามค่าท้องเนาะ
ครับ
นี่ครับพี่น้องลูกสามค่าท้องของแม่เพิ่นตาแต้มดีดีครับ ตัวนี้130,000 บาท โคมนี่แม่ลูกมีใบครบเด้อครับทั้งลูกในท้องทั้งลูกนอกทั้งนอกเด้อพี่น้องเด้อครบเบิดตัวนี้เอามาเบิ่งตัวจริงกันเอาผู้ใดมัก
ใบมีวัด
โอเคครับผมไปเบิ่งตัวต่อไป
ครับ
อันนี้ก็แม่สาวท้องแรก ลูกบ่แม่สาวแต่เป็นลูกเคยมีลูกมาแล้ว
ครับเคยมีลูกมาแล้วครับแล้วว่า
ตอนนี้ท้องจักเดือน
ก็4 หรือ 5 เดือนแล้วนะครับ
5-6 เดือนแล้วเนาะ
ครับ5 เดือนตุลานี่ละ
โอ้5 เดือนตุลา
ใบมีครับ
ซึ่งตัวได้ไปครับผม
ยิ่งใหญ่ครับ
บักยังไง
ครับอันนี้ยิ่งใหญ่นะครับ
โอ้ซึ่งพอยังไงไป
ครับ
ความสูงก็อยู่ประมาณ133 34แล้วพี่น้องนะครับวัดแล้ว ได้ประมาณนี้ได้อพี่น้องเด้อหัวโหนกหมอท้องสวยๆเลยครับนะครับนี่ครับ นะเขาเปิดดีขนาด มึงก็ข้าวพวกนี้ครับ ส่วนมากข้วยอยู่นี่ก็เป็นข้วยอ่างนะพี่น้อง อ่างครับอ่างไง อ่างเพิ่น
อ่างใหญ่เป็นตะเลี่ยงครับ
อ่างไงเลยล่ะครับข้วยอยู่นี่คอกนี่พุ่นนะครับบางอ่างเพิ่นนะ
อ่างดี
พุ่นนะอ่างบักใหญ่เลยครับพุ่นหางพัวหางดีเลยพุ่นนะพุ่มหางเพิ่นกำไรขาดขาซี ขาเลยพี่น้อง เงาหางเบิ่งแผ่นหลัง
แข้งขาดี
แผ่นหลังจะหน้าโหงแล้วพี่น้องตัวนี้เอาไงซะนะครับ เนี่ย ตัวนี้ สวยๆเสื่องเจ้ายิงไงไว้ในท้อง
ใบมีครับ
4 เดือนแล้วใบก็มีเด้อพี่น้องเด้อเอกสารครบนะครับ
รับประกัน
รับประกัน น่าจะลูกตัวที่สองนะครับในท้องประมาณนี้ลูกตัวที่สองในท้องนะครับบักเจ้ายิงไงลูกแรกเพิ่นแยกไว้แล้วเบิ่งถ่ายเพิ่นอีกเทีนึง นี่ครับนมสีเต่าสวยๆนะครับ นะครับ ครับลำตัวเพิ่นอ่างเพิ่นความยาวเพิ่น
อ่างดียาวดี
ครับนะครับ
ใหญ่ดีเป็นตะเลี่ยงไปทางหน้าแข้งขา
ราคาหลายปานใดพี่วุฒิตัวนี้
เปิดได้13ครับ
130,000 บาท
ครับ
คือกัน
คือกันกับแม่ลูกครับ
ราคาสำคัญกับโคมแม่ลูกนะครับเด้อตัวนี้ สูง133 34นี่แหละครับ ผสมเจ้ายิ่งใหญ่ไว้ในท้อง4 เดือนแล้วผู้ใดมักก็ลองมาเบิ่งตัวจริงเบิ่งต่อรองราคากันได้
ใบมี เอาเบิ่งกัน
ครับผม
คุยกันได้ครับ
คุยกันได้บ่มีปัญหาครับสำหรับราคาขอแต่ว่ามักถือใจกัน
คุยกันได้
พร้อมจบ ตาแต้มแก้มจำมีนะครับแต่ว่าก็อาจสิบ่แต้มหลายครับตาแต่ว่าแก้มจำน่ะมีข้ออ่องก็มีนะครับพี่น้องเด้อ โอเคครับผมผู้ใดมักตัวนี้แม่นี่ก็ ลองโทรสอบถามเบิ่งอีกเที่ยนึงเดี๋ยวเบอร์โทรมันจะขึ้นให้อีกเที่ยนึงครับผม มาเบิ่งตัวที่สามพี่น้องนะครับ โอ้ตัวนี้ก็งามครับพี่น้องอ่างเงี้ยๆกัน
อ่างดี
อ่างดีกัน นะครับอ่างผุดเลยครับ ท้องยักเดือนแล้วครับตัวนี้
ตัวนี้ท้องเก้าแล้วครับ
ท้อง9 เดือนแล้วเอาสิออกแล้วตัวนี้
9 เดือนสิออกแล้วครับ
พี่น้องสิออกแล้วเด้อครับเบิ่งหน้าตาเพิ่น
บ่เกินเดือนตุลานี่คือออกครับ
น่าจะเป็นสายผสมนะครับตัวนี้น่าจะเป็นสายผสมแล้วเพราะว่าหน้าตาคล้ายๆออกทางมูลานิดนึงครับพี่น้องน่าจะเป็นสายผสมแล้วล่ะตัวนี้นะครับอ่างใหญ่ๆเลยนะครับ ความสูงวัดได้130บวกครับตัวนี้130บวกเนาะพี่น้อง
ครับ
130บวกว่าซั่นละว่า นะครับจะมาเบิ่งเอาอีกเทีนึงผู้ใดมากก็มาเบิ่งเอาอีกเทีนึง
มาคุยกันได้ครับ
มาคุยกันได้
คุยกันได้ต่อกันลองกันได้ครับ
ครับมาเบิ่งตัวนี้ราคาหลายปานใดครับพี่
อันนี้ผมเปิดด้วย60,000ครับ
60,000 อ๋อราคาดีๆเลยพี่น้องท้อง8-9
ครับ
เดือนแล้วเด้อพี่น้องสิได้กินน่องแล้วเด้
บ่ เกินตุลาไม่ออกนะครับ
บ่เกินตุลา
ครับ
กับประมาณตุลานี่แหละพี่น้องบวมแล้วพี่น้องเนี่ย
ประมาณตุลา
จีมันบวมแล้วเด้อพี่น้องนะครับ
นี่ไข่หีบวมแล้ว
เริ่มบวมแล้วนมก็เริ่มลงแล้วพี่น้องนะครับ 60,000ติโอ้พี่น้องผู้ใดอยาก
ครับเปิดได้ 60,000
เครื่องตัวใดไปครับนี่
ซึ่งลูกผสมคือกันนี่แหละครับลูกบ้านเรานี่แหละครับพ่อดีครับ
โอ้ พอคุ้มฝูงพอมีสายแล้วเนาะ
พ่อมีสายเลียดแล้วครับพ่อมันนะ
พอมีสายเลือดแล้วครับพี่น้องนะครับ
ให้ว่าพ่อมันนี่บ่ขี้ไล่ก็แล้วกันละพ่อมันนะ
นะครับเบิ่งลายยาวคนความยาวคน
ไงยาวดีพ่อมันนะ
อ้างดีครับกล้วยคลองนี่มีแต่
มันเป็นควายสาวครับเลยว่าสอดไว้เทียครับ
ตัวงาน สาวท้องแรกผสมจริงนะพี่น้องเด้อเสียออกแล้วครับ
ท้องแรก
บ่เกินนี่แหละสิ้นเดือนน่ะน่าจะได้เห็นตัวเพิ่นไปรุ่นเอาผู้ใดมากกะ ลองโทรมาสอบถามราคา60,000
ครับเปิดด้วย60,000ครับ
เปิดไว้60,000กะต่อรองกันได้ครับพี่น้องบ่แม่นบอกคำใดคำนั้นดอก สำหรับเพิ่น
คุยกันได้
คุยกันได้ครับตัวใดคือกันนะพี่น้องที่ผ่านมา3ตัวนะ
คุยกันได้
คุยกันเลยมักตัวใดก็คุยต่อรองเอา
ต่อรองกันได้กันแล้วกินเขาแล้วค่อยเมียบ้าน
ครับผมโอเคครับมันนี่ก็พามาเบิ่งของควายพี่อุดนะครับ3ตัว แม่สาว3แล้วก็ โคแม่ลูกหนึงเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดมักตัวใดก็ลองโทรสอบถามเบิ่ง น้ำพี่วุฒิเดี๋ยวเบอร์โทรผมนี่ขึ้นให้จังโทรสอบถามพี่กัดก็อยู่บ้านนาดีค่ายสว่างหมู่11เนาะ
ครับ
ขอควายก็อยู่แปะๆพิลาบันโนนสำราญผู้ใดก็มาเบิ่งก็จังสอบถามมันอีกเทื่อนึงตามเบอร์โทร
ครับ
ที่เฮาให้ไว้ล่ะพี่น้อง ตอนนี้ก็ผู้หลักข้างล่างก็ใต้ปลายางกับปลาเขาน้ำท่วมขาวไปเบิดพี่น้องนะครับ
มีแต่น้ำรวม ข่าวจันพัน
มีแต่น้ำครับ กะผู้ใดอยากเอาไปเลี้ยงซอยกะมาเบิ่งเอาหรือผู้ใดมักหากล้วยสายพัฒนาแล้วเพื่อจะไปต่อยอดกะ น่าสนใจครับสำหรับกล้วยคอกนี้เนาะ
ครับ
โอเคครับผมวันนี้ก็ช่องตระกูลกอพอเพียงกับพามาเบิ่งกล้วย งามๆราคาดีๆหลังเลิกงานคือเก่าล่ะพี่น้องผู้ใดมักกะ สนับสนุนช่องกะกดและกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้แน่เพื่อเป็นกำลังใจในการในคลิปต่อไปวันนี้ช่องตระกูลกอพอเพียงก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับผม